เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมวันนี้ขอนำเสนอเป็นเรื่องของปกิณกธรรมทั่วไปนะครับเนื่องจากท่านอาจารย์สุนทิชัยได้ฝากคำถามไว้ว่ามีผู้ฟัง นะครับ อยากรู้เหตุผลในธรรมบางข้อนะครับก็ขอนำเสนอเป็นปกิณกธรรมไปก่อนนะครับเรื่องมงคล ไว้ต่อในวันอังคารหน้านะครับ หัวข้อแรกนะครับมีการถามว่าการทำบุญแบบมีการชักชวนมีผลอย่างไรนะครับต่างจากการทำบุญที่ไม่ต้องมีการชักชวนอย่างไร ข้อนี้ในพระอภิธรรมมีการแสดงนะครับว่าการทำบุญ แบบมีการชักชวนเรียกว่ากุศลที่เป็นสสังขาริกนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนั่นแหละนะครับ หมายถึงการทำบุญนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ ปกตินะครับไม่ค่อยมีความตั้งใจจะทำเองแต่พอมีคนมาชวนนะครับมาชี้แนะเหตุผลว่าเออน่าทำนะเป็นงานบุญอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เกิดศรัทธา แล้วก็มีการทำบุญอันนั้นขึ้นนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าทำแบบมีการชักชวน ส่วนการทำบุญแบบไม่ต้องมีการชักชวนก็คือเวลาเราได้ข่าวมีงานบุญอะไรเราพิจารณาเห็นว่าอืมน่าสนใจน่าทำอันนี้มีประโยชน์เราก็ทำเลย อันนี้เขาเรียกว่าไม่ต้องมีการชักชวนเอ่อการประกาศหรือการติดป้ายโฆษณาอันนี้ไม่ได้เรียกว่าชักชวนนะครับเขาเรียกว่าเป็นการแจ้งข่าวนะครับ ในการทำบุญทั้งสองประเภทนี้ท่านบอกว่าการทำบุญที่ ไม่ต้องมีการชักชวนย่อมมีกำลังมากกว่านะครับเพราะตัวกุศลเจตนาเกิดขึ้นเองได้นะครับเรียกว่ามีความคล่องแคล่วในการทำกุศลมากกว่า อานิสงส์ย่อมมากกว่านะครับการทำบุญแบบ มีการชักชวนเอ่อไม่มีการชักชวนบ่อยๆนะครับเวลาปฏิสนธิชาติหน้าเนี่ยปฏิสนธิจิตนะครับจะเกิดพร้อมด้วย เขาเรียกว่าอสังขาริกังนะครับอสังขาริกก็คือปฏิสนธิเกิดนะครับโดยมีความไม่ต้องชักชวนเกิดร่วมด้วยนะครับส่วนพวกที่ ทำกุศลและมีการชักชวนบ่อยๆนะครับเวลาปฏิสนธิจิตก็จะเป็นประเภทสสังขาริกังก็คือมีการชักชวนเช่นกัน นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับบางคนเนี่ย แรกๆอาจจะ ไม่ค่อยมีความตั้งใจทำแต่พอถูกเพื่อนชักชวนแล้วก็เริ่มทำกุศลและก็เริ่มเห็นประโยชน์ วันหลังเขาเกิดความต้องการจะทำเองนะครับก็เรียกว่าสามารถพัฒนาจากกุศลที่มีการชักชวนกลายเป็นกุศลที่ไม่มีการชักชวนได้นะครับทีนี้ผลต่างกันยังไงนะครับท่านบอกว่าผู้ที่ปฏิสนธิมาแล้วเกิดจากกุศลที่ ไม่มีการชักชวนเนี่ยจะมีลักษณะก็คือมีการคิดทำอะไรเองอยู่เสมอนะครับเรียกว่ามีลักษณะ เป็นผู้นำนะครับหรือมีความตั้งใจที่จะทำกรรมทำการงานต่างๆนี่แหละโดยไม่ต้องมีใครมาชวนเลยนะครับ ส่วนผู้ที่ปฏิสนธิ โดยมีการชักชวนนี่แหละนะครับมักจะมีลักษณะไม่ค่อยจะออกหน้าทำกุศลต่างๆนะครับ จะทำอะไรทีก็ต้องพรรคพวกชักชวนแล้วถึงจะทำตามๆเขากันไปพวกนี้ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยอานิสงส์ของ การทำกุศลเนี่ยกุศลที่ไม่ต้องมีการชักชวนมีกำลังมากกว่านะครับท่านก็พิจารณาดูเนาะนะครับใครที่ ยังไม่ค่อยมีศรัทธานะครับแต่ถ้าได้เจอกัลยาณมิตรเจอเพื่อนสหายที่ เขานะครับมี ความตั้งใจอยากจะให้คนอื่นได้มีโอกาสทำกุศลเช่นการมาเรียนอภิธรรมก็เช่นกันนะครับ บางคนไม่ได้รู้ด้วยซ้ำไปว่าอภิธรรมคืออะไรนะครับพอเพื่อนชวนอภิเรียนอภิธรรมก็โอ๊ยไม่เอาหรอกอภิธรรมเป็นของยากนะครับพอเพื่อน ให้เหตุผลนะว่าโอ้ไม่ยากหรอกเรียนเรื่องเกี่ยวกับตัวเราแหละเรื่องเกี่ยวกับกายเราเรื่องของจิตเรา เรียนแล้วได้ประโยชน์เยอะเลยนะนะครับก็ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเช่นทำให้เรารู้จักชีวิตของเรารู้จักกิเลสของเรารู้จัก วิบากกรรมของเราแล้วก็รู้จักทำกุศลได้อย่าง ฉลาดมีปัญญาย่อมเป็นประโยชน์กับเราแน่นอนเลยนะครับ พอถูกชักชวนอย่างนี้แป๊บเออ เออน่าลองดูเนาะเออไปเรียนดูก็ได้นะครับแล้วก็เข้ามาเรียนอภิธรรมด้วยกันนะครับพอเรียน ไปเห็นประโยชน์นะครับก็เกิดศรัทธาเรียนในครั้งต่อๆไปไม่ต้องชวนแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่า พัฒนาจากที่เป็นสสังขาริกต้องชวนกลายเป็นอสังขาริกไม่ต้องชวนเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับมีคำถามว่า วิธีจะปิดอบายเนี่ยทำได้ยังไงแหม เรื่องนี้พูดยากเหมือนกันนะครับ วิธีจะปิดอบายเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะอะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับว่ามนุษย์เนี่ย ตายจากมนุษย์แล้วได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยแค่เท่ากับเขาโคนะครับส่วนที่ตายแล้วลงอบายเท่ากับขนโคนะครับเอาแบบ คร่าวๆก็ประมาณหนึ่งในล้านนะครับหนึ่งในล้านนะครับที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับที่เหลือลงอบายหมดเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องเกิดด้วยอำนาจของกุศลที่มีกำลังค่อนข้างมากเลยนะครับโดยเฉพาะ สามารถรักษาจิตให้เป็นกุศลก่อนตายนี่แหละนะครับถ้าใครรักษาจิต ให้เกิดกุศลจิตก่อนตายได้อันเนี้ย ปิดอบายได้นะครับแต่ว่าเรื่องการทำกุศลก่อนตายหรือนึกน้อมจิตให้อยู่กับกุศลก่อนตายเนี่ย เป็นสิ่งทำได้ยากนะครับเพราะอะไรถึงทำได้ยาก เพราะตามธรรมดาเนี่ยนะครับพระองค์ตรัสเลยนะครับว่าความรักใดเสมอด้วยรักตนนั้นไม่มีนะครับรักตนในที่นี้ก็คือความรักชีวิตของเรานี่แหละไม่มี ความรักอะไรยิ่งกว่ารักชีวิตเราแล้วทีนี้พอเรารู้ว่าเราจะตายเราก็จะเกิดความรักตัวกลัวตายขึ้นมานี่แหละนะครับจิตก็จะเกิดความประหวั่นพรั่นพรึงว่าพญามัจจุราชกำลังจะมาเยือนเราแล้วหรือเนี่ยนะครับก็จะเกิดความกลัวความกลัวนี้เป็นอกุศลนะครับประเภทโทสะมูลจิตนะครับบางคนพอรู้ว่าใกล้ตายนะครับก็ ห่วงลูกห่วงหลานห่วงบ้านช่องทรัพย์สลิงสินทรัพย์สินสลิงคารทั้งหลายจิตกังวลผูกพันมากๆจิตก็เป็นพวกกลุ่มของโลภะมูลจิตนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโทสะด้วยไอ้ความไปยึดติดในทรัพย์ก็เป็นโลภะนะครับความห่วงว่าทรัพย์ของเราอะต่อไป นะครับใครจะดูแลหรือว่าเรายังไม่ได้ทำพินัยกรรมก็เกิดความกังวลก็เป็นโทสะนะครับ ทีนี้พอใกล้ตายนะครับจิตเศร้าหมองด้วยอำนาจของโลภะบ้างโทสะบ้างตายไปจึงไปเกิดในอบายภูมิเป็นส่วนมากเลยนะครับ ทีนี้วิธีปิดอบายนะครับอืม ข้อแรกนะครับที่ จะปิดอบายได้ที่กล่าวไว้ว่าเราก็ต้องรักษาจิตเราให้เป็นกุศล ตอนใกล้ตายนี่แหละนะครับแล้วบอกทำได้ยังไงก็มีวิธีการอยู่นะครับ ผมเรียกว่าการฝึกตายก่อนตายนะครับ ฝึกตายก่อนตายทำยังไงนะครับเวลาท่าน ว่างๆไม่มีอะไรทำนี่นะครับอย่าปล่อยเวลาว่างให้กับไปกับความฟุ้งซ่านนะเอาเวลาว่างสัก สองสาม นาทีนี่แหละนะครับมาฝึกตายก่อนตาย อยู่เนืองๆนะก็คือ สมมุติเหตุการณ์ว่าถ้าเราจะต้องตายภายใน สองสาม นาทีข้างหน้าเนี่ยมีอะไรที่เราจะต้องทำบ้างนะครับข้อแรกเลย ตัดความห่วงใยในครอบครัวในสมบัติทุกอย่างเพราะไม่มีอะไรตามเราไปได้เลยในชาติหน้านะครับ เพราะตัดความห่วงใย ในสิ่งต่างๆแล้วนะครับจากนั้นเราก็น้อมจิตเราให้อยู่กับกุศลที่เราเคยทำมาแล้ว นานับประการนี่แหละค่อยๆนึกถึงกุศลตอนนั้นไปทอดพระป่าที่นู้นนะครับนึกถึง เหตุการณ์ที่เกิดระหว่างทอดพระป่านั่นแหละนะครับแล้วก็เกิดความปลื้มปิติโสมนัสสัก สองสาม นาทีนะครับอ้าวเราไม่ตายเราฝึกไปหนึ่งครั้งนะครับว่างๆก็มาน้อมนึกอีกนะครับโอ้ นะครับปล่อยวาง ทรัพย์สินต่างๆครอบครัวนะครับแล้วก็มานึกถึงกุศลโอ้เราเคยมาเรียนอภิธรรมทุกคืนเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์บางทียังเรียนเลยเนาะ แล้วก็น้อมนึกถึงการเรียนอภิธรรมต่างๆนะครับเราเรียนแล้วเราได้ความเข้าใจเกิด ประโยชน์เกิดปัญญาเนี่ยแล้วก็น้อมนึกถึงกุศลเกี่ยวกับการเรียนอภิธรรมสัก สองสาม นาทีนะครับแล้วก็ไม่ตายก็ผ่านการฝึกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝึกบ่อยๆนี่แหละนะครับจะเป็นการทำบุญใส่บาตรนะครับการรักษาศีลของเราก็ได้หรือว่าใครที่ เคยไปเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะครับฝึกบ่อยๆนะครับจนสติท่านมีกำลังในการ รู้ทันปัจจุบันอารมณ์ใกล้ตายสมมุติว่าถ้าเรากำลังใกล้ตายเราก็ปล่อยวางเรื่องต่างๆในโลกแล้วก็น้อมนึกสติสัมปชัญญะให้ไปตั้งอยู่กับอารมณ์รูปนามที่เป็นปัจจุบันอารมณ์ต่อเนื่องสัก สองสาม นาทีเราไม่ตายนะครับก็ ผ่านเหตุการณ์การฝึกตายก่อนตายไปบ่อยๆทีนี้พอเราทำบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเกิดเราก็จะเกิดความชำนาญความคุ้นเคย กับการที่จะต้องฝึกในการเผชิญความตายมาแล้วนะครับพอถึงเวลาความตายมาถึงจริงๆเนี่ย เราจะไม่เกิดความประหวั่นพรั่นพรึงในความตายแต่เราจะสามารถตั้งสติให้จิตเราน้อมระลึกอยู่กับกุศลนะครับ เนื่องจากเราทำบ่อยเราก็จะเกิดความเคยชินคุ้นเคยเราก็จะน้อมนึกถึงกุศลได้ง่ายนะครับนึกนึกนึกไปตายตอนไหนก็ ไปสุคติตอนนั้นแหละอันนี้เขาเรียกว่าวิธีปิดอบายวิธีที่หนึ่งฝึกได้ต้องฝึกนะครับไม่ฝึกอยู่ดีๆจะไปน้อมนึกเอาใกล้ตายมันทำไม่ได้นะครับตรงนี้ผมเคยอุปมานะเหมือนกับ คน นะครับเวลาเรือจะจมน้ำเนี่ยนะครับเรือแตกจะจมน้ำเนี่ยจะไปฝึกว่ายน้ำตอนนั้นมันไม่ทันแล้วนะครับดังนั้นตอนที่เรายังไม่ได้สัญจรทางน้ำเนี่ยเรามีโอกาสไปฝึกว่ายน้ำตามสระว่ายน้ำที่มันไม่ลึกนักนี่แหละฝึกจนเรา พอจะมีความชำนาญในการว่ายน้ำสามารถประคองตัวให้อยู่ในน้ำได้พอสมควรนั่นแหละ อันนี้เหมือนฝึกตายก่อนตายนะ พอเหตุการณ์มาถึงเรือแตกเราตกลงไปในน้ำเราก็สามารถที่จะว่ายน้ำพยุงตัวหรือหา ของที่มันลอยน้ำได้นะครับเอาไว้ ว่ายน้ำเข้าไปหาและเกาะไว้เพื่อพยุงตัวรอคนมาช่วยเราก็จะรอดได้นะครับดังนั้นการฝึกตายก่อนตายก็มีโอกาสทำไว้นะครับลืมก็ไม่เป็นไร สามสี่ วันทำสักครั้งก็ได้นะครับนึกได้เมื่อไรก็ทำเมื่อนั้น อันนี้ก็พอช่วยปิดอบายได้ ในระดับที่หนึ่งนะ อันที่สอง อืม ในพระสูตรนะครับมหาปรินิพพานสูตรมีแสดงไว้ด้วยว่าการบูชาสังเวชนียสถานนะครับสี่แห่งนั่นแหละเป็นเหตุให้ปิดอบายได้หนึ่งชาตินะครับ แต่ว่าในเรื่องของการบูชาสังเวชนียสถานนี้ก็ต้อง เข้าใจเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมไปบูชาแล้วถึงปิดอบายได้หนึ่งชาตินะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้พอฟังแค่นี้เราก็บอกสบายแล้วสิ เราก็พอมีเงินแหละนะเดี๋ยวช่วงโควิดเบาบางอินเดียเขาเปิดประเทศเราจะได้ไปบูชาสังเวชนียสถานสักครั้งเราจะได้ไม่ต้องลงอบายเพราะอาชีพเราหมิ่นเหม่นะครับเรามีอาชีพฆ่าสัตว์บ้างขายยาฆ่าแมลงบ้างถ้าเราไปบูชาสังเวชนียสถานแล้วเราจะได้ปิดอบายได้แหมการคิดอย่างนั้นไม่ถูกนะครับ และบูชาสังเวชนียสถานอย่างไรถึงจะปิดอบายได้นะครับ ในมหาปรินิพพานสูตรแสดงไว้นะครับว่าเวลาไปบูชาสังเวชนียสถานแล้วนะครับก็น้อมจิตให้ระลึกถึงพระพุทธองค์นี่แหละในสถานที่ต่างๆที่พระพุทธองค์ทรงประสูติบ้างนะครับ ตรัสรู้บ้างแสดงพระปฐมเทศนาบ้างแล้วก็ปรินิพพานบ้างนะครับ มันระลึกถึงคุณของพระพุทธองค์ให้เป็นอารมณ์อยู่เสมอนะครับเจริญเป็นพุทธานุสตินี่แหละนะครับเมื่อเรามี นะครับมีความระลึกถึงคุณของพระพุทธองค์เราจะเกิด ฮิริโอตัปปะนะครับก็คือเราจะไม่กล้าทำชั่วนะครับเกิดความละอายชั่วกลัวบาปเมื่อเรา ไม่ละเกิดความละละอายชั่วกลัวบาปเราก็ไม่กล้าทำบาปทั้งหลายนั่นแหละจะเห็นเป็นเหตุให้ปิดอบายภูมิได้หนึ่งชาตินะครับไม่ใช่แค่ นั่งเครื่องบินไปไหว้กลับมาแล้วก็ปิดอบายนั้นไม่ถูกนะครับ ประการที่สอง เจริญสติปัฏฐานนี่แหละนะครับมีโอกาสนะครับไปปฏิบัติสติปัฏฐานนี่แหละนะครับที่ มูลนิธิแนบมหานิรานนท์นะครับก็มีการสอนการเจริญสติปัฏฐานนะครับตาม คำสอนพระพุทธองค์นี่แหละก็คือในสติปัฏฐานสี่นะครับก็เน้นหัวข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับอิริยาบถบัพพะนี่แหละนะครับไปฝึกทำความรู้สึกตัวในปัจจุบันอารมณ์นะครับให้สติสัมปชัญญะ มีกำลังเข้มแข็งนะครับผู้ใด เจริญสติปัฏฐาน ใช้เวลาใช้ความเพียรพอสมควรนะครับทำต่อเนื่องได้ถูกต้อง นะครับเมื่อเข้าถึงญาณที่สองนะครับคือปัจจยปริคหญาณก็คือหลังจากผ่านนามรูปปริเฉทญาณนะครับสามารถแยกนามรูปให้ขาดออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดแล้ว ก็กำหนด อาการเห็นรูปนามต่อไปเรื่อยๆนะครับปัญญาก็จะพัฒนาเข้าไปรู้เหตุปัจจัยว่านามแต่ละนามก็มีปัจจัยให้เกิดเออปัจจัยมีอะไรบ้างปัญญาจะไปเข้าไปตามรู้ หรือรูปแต่ละรูปที่ปรากฏนี้นะครับมีอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดนะครับเมื่อปัญญาเข้าไป รู้แจ้งถึงปัจจัยแห่งนามรูปทั้งหลายนี้แหละท่านเรียกว่าได้ปัจจยปริคหญาณนะครับซึ่ง ในพระสูตรนะครับมีแสดงเลยนะว่าผู้ใดได้ญาณที่สองนะครับจะสงเคราะห์เป็นจุลโสดาบันนะครับเป็นจุลโสดาบันน้อยๆยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับ แต่ก็มีอานิสงส์มีอานิสงส์คือปิดอบายภูมิได้หนึ่งชาตินะครับเพราะอะไรคนที่เจริญสติปัฏฐานจน ได้ญาณที่สองนี่นะครับ สติสัมปชัญญะเขาย่อมมีกำลังมากนะครับเมื่อเขามีสสติสัมปชัญญะคือปัญญามีกำลังมากเขาจะ ครองความเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ในชาตินั้นเลยก็คืออะไรที่เป็นเหตุให้ล่วงศีลห้าเขาไม่แตะไม่ทำหรือจิตคิดจะทำไม่เกิดเลยนะครับแล้วก็จะมีหิริโอตตัปปะละอายชั่วกลัวบาปอกุศลธรรมที่หยาบหยาบที่เป็นเหตุนำสู่อบายเขาไม่แตะเลยในชาตินั้นก็จะเป็นเหตุให้ ปิดอบายภูมิได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ อย่างที่สามอันนี้ทำยากนะครับแต่ถ้าทำใครทำได้ปิดอบายได้เด็ดขาดเลยนะครับก็คือได้ฌานสองนี่ยังปิดอบายไม่เด็ดขาดนะครับแค่เพียงชาติเดียวพอไปเกิดชาติหน้าไม่ได้เจอคำสอน พระพุทธศาสนานะครับอาจจะไปทำอกุศลกรรมบทแล้วก็ต้องลงอบายได้อีกนะไม่ใช่จะปิดได้ตลอดนะครับแต่ถ้าจะปิดอบายภูมิได้ตลอดต้องเจริญวิปัสสนาจน บรรลุเป็นพระโสดาบันนั่นแหละนะครับ ถ้าบรรลุโสดาปัตติมรรคนะครับเข้าถึงโสดาปัตติผลเมื่อไหร่ปิดอบายเด็ดขาดเลยการันตีนะครับ ทุกชาติที่เกิดจนกว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานไม่ต้องลงอบายนะครับมีแต่การไปเกิดในสุคติภูมิเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีปิดอบายสี่สี่ประการนะครับท่านก็ลองดูนะอันไหนทำง่ายนะครับก็ทำอันนั้นก่อนโดยเฉพาะการฝึกตายก่อนตายนี่ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินไปอินเดียเนาะนะครับ ไม่ต้องหาเวลาไปเจริญสติปัฏฐานเป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเดือนเดือนนี่นะนะครับ ก็ค่อนข้างจะง่ายนะแต่ถ้าใครมีโอกาส ไปเจริญสติปัฏฐานเนี่ย โอกาสที่จะปิดอบายเยอะกว่านะครับเพราะว่าเมื่อ สติสัมปชัญญะท่านมีกำลังนะครับตอนใกล้ตายนี่แหละท่านจะสามารถน้อมระลึกถึงอารมณ์รูปนามที่ท่านเคยปฏิบัติจนเกิดความคุ้นเคยแล้วนี่ได้อย่างง่ายดายก็จะปิดอบายได้นะครับ อ่ะก็ ยังมีคำถามที่สามอีกเนี่ยคำถามนี้ น่าสนใจเนาะมีคนถามว่าทำบุญแล้วปรารถนาพระนิพพานเนี่ยถูกต้องหรือไม่ ทำบุญปรารถนานิพพานถูกต้องหรือไม่อืม จะตอบว่าถูกต้องหรือไม่เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า ผู้ที่ถามเนี่ยรู้จักพระนิพพานหรือยังนะครับว่าพระนิพพานคืออะไรนะครับ ถ้ามีความเข้าใจผิดนะครับว่าพระนิพพานก็คือดินแดนที่เมื่อตายแล้วจะไปเกิดแล้วก็ไม่มีความแก่ความเจ็บความตายไม่ต้องมีความทุกข์นะครับไม่ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บใดๆชีวิตเป็นอมตะนั่นน่ะโอ้โห นะครับ ถ้าใครคิดว่านิพพานคือสถานที่อย่างนั้นน่ะนะครับอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า สถานที่อย่างนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ความ ปรารถนาที่ไปเกิดและมีชีวิตเที่ยงยั่งยืนไม่มีทุกข์มีแต่สุขนั่นน่ะมันเป็นอารมณ์ของตัณหาทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นคนที่ไม่เข้าใจไม่ได้ศึกษาเรื่องของพระอภิธรรมมีความหลงเชื่อว่านิพพานเป็นดินแดนค่อนข้าง ไม่น้อยเลยนะครับโดยเฉพาะ สิ่งที่ความเชื่อนี้เกิดจากการไปฟังธรรมจากพระภิกษุที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านพระอภิธรรมนะครับแล้วก็ไป ทำสมาธิแล้วก็ไปมโนว่าตัวเองเข้าไปเห็นพระนิพพานเห็นพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็มาสอนให้คนอื่นเชื่อตามเนี่ยคนที่ ไม่มีปัญญาพอไปฟังเนี้ยแหมมันอยากจะไปบ้างหารู้ไหมว่าไอ้ที่อยากไปนิพพานนั่นน่ะตัณหาทั้งนั้นเลยนะครับ และนิพพานจริงๆคืออะไร นิพพานจริงๆก็คือความหมดสิ้นกิเลสนะครับหมดสิ้น การเวียนว่ายตายเกิดนะครับหมดสิ้นวัฏทุกข์นี่แหละไม่ต้องเกิดอีกแล้วนั่นน่ะคือนิพพานที่แท้จริงนะครับ ท่านเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่สงบจากกิเลสและขันธ์ห้าทั้งหลายสงบจากกิเลสก็หมายถึงความสิ้นไปแห่งกิเลสสงบจากขันธ์ห้าก็คือความสิ้นไปแห่งขันธ์ห้าก็คือ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราเห็นว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์นะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ทั้งสิ้นนะครับเราก็ปรารถนาความที่จะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นการปรารถนานิพพานด้วยปัญญานะครับ ดังนั้นถ้าปรารถนานิพพานทำอะไรก็อธิษฐานเจ้าพระคุณกุศลนี้ขอให้เป็นไปเพื่อเพื่อมรรคผลนิพพานเถิด ได้ไหม อืมมันก็ดีนะในเบื้องต้นเขาเรียกว่าตั้งเป้าหมายไว้นะแต่ว่าตั้งเป้าหมายแล้วต้องทำเหตุด้วยนะครับ ถ้า ทำอะไรก็เจ้าพระคุณขอให้ได้ถึงมรรคผลนิพพานนะแต่ไม่ทำเหตุให้ถึงมรรคผลนิพพานก็ไปไม่ถึงนะครับ นะครับก็คือรู้อยู่แหละว่าการเกิดนะเป็นเป็นทุกข์นะครับปรารถนาความไม่เกิดแต่ไม่ทำเหตุ ให้ถึงซึ่งความไม่เกิดนะมันก็ไปไม่ได้ไม่ถึงนะครับและเหตุให้ถึงความไม่เกิดคืออะไร ก็คือการเจริญสติปัฏฐานนั่นแหละนะครับ ถ้าผู้ใดเจริญสติปัฏฐานได้ถูกต้องนะครับให้เวลากับการเจริญสติปัฏฐานอย่างต่อเนื่องพอสมควรนะครับ เมื่อทำเหตุถูกนะครับสติสัมปชัญญะนี่แหละจะเข้าไปรู้สภาพรูปนามนั้นด้วยปัญญาประจักษ์แจ้งนะครับเรียกเชิงประจักษ์แจ้งเลย ก็คือเห็นสภาพตัวเรามีแต่สภาพทั้งที่เป็นเพียงรูปและนามเท่านั้นความเป็นเราหามีอยู่ไม่นะครับอันนี้เขาเรียกว่า แค่เบื้องถ้ากำหนดถูก นะครับ ถ้าเบื้องต้นแค่กำหนดถูกนี่ก็ถือว่า นะครับ นะครับแค่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นกำหนดถูกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ปัญญาก็จะพัฒนาเป็นวิปัสสนาญาณต่างๆนะครับตั้งแต่ ญาณที่หนึ่งนะครับญาณที่สองเดี๋ยวนะครับขออภัย ลายขัดข้องนิดหนึ่งนะครับ นะครับ เมื่อเราทำเหตุถูกต้องนะครับการเจริญสติปัฏฐานที่ถูกต้องนะครับปัญญาก็จะเข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณ เมื่อปฏิบัติต่อเนื่องก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าทำเหตุให้ถึงซึ่งพระนิพพานอย่างถูกต้องแต่ที่สำคัญการจะเจริญสติปัฏฐานต้องศึกษาให้ถูกต้องก่อนนะครับว่าในพระไตรปิฎกในสติปัฏฐานสูตรพระองค์ทรง แนะข้อปฏิบัติอย่างไรไว้บ้างมีแสดงไว้หมดเลยนะครับอย่าไปปฏิบัติเพราะว่าเขาบอกว่าที่เขาสอนคือสติปัฏฐานนะครับเพราะทุกวันนี้ สติปัฏฐานดัดแปลงมีเยอะมากนะครับจำง่ายๆนะครับ สติปัฏฐานไม่มีการกำหนดเวลานะครับไม่มีการบริกรรมไม่มีการทำอะไรที่ผิดปกติคือไม่มี slow motion นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ทำอย่างนี้ถูกต้องนะครับแต่ถ้ามีบริกรรมมีการกำหนดเวลาหรือไปไปทำอะไรพร้อมๆกัน นะครับอันนี้ไม่ใช่ละพระเจ้านะครับบอกว่าสติปัฏฐานต้องอยู่ในสถานที่วิเวกนะครับอยู่คนเดียวปฏิบัติคนเดียวนะครับท่านก็ เอาไว้เป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับถ้า เจริญสติปัฏฐานถูกต้องเนี่ยนะครับเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้แน่นอนนะครับอ่ะเวลาก็หมดลงพอดี ท่านที่มีข้อสงสัยเรื่องใดๆนะครับโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ท้ายที่สุดนี้ ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ